สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับมือใหม่เนาะที่กำลังเริ่มเลี้ยงไม้อวบน้ำนะคะ หรือว่าซัคคูเลนต์นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงนะคะ อันนี้จะเป็นไม้อวบน้ำนะคะ หรือว่าฝรั่งจะเรียกว่าซัคคูเลนต์นะคะ หรือว่าคนไทยเนี่ยจะเรียกว่าไม้อวบน้ำหรือว่ากุหลาบหินนั่นเองนะคะ การปลูกซัคคูเลนต์เนี่ยหรือว่ากุหลาบหินเนี่ยจะใช้วิธีการคล้ายๆกับการปลูกแคคตัสนะคะบีจะแบ่งเป็นข้อๆนะคะ จะมีวิธีไม้ดูแลไม้อวบน้ำอย่างนี้แบบนี้ยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งนะคะจำเป็นนะคะจะต้องใช้กระถางที่มีรูนะคะ ที่ระบายน้ำได้ดีแบบนี้นะคะเอ่อไม่จำเป็นจะต้องมีรูเยอะๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แค่มีรูตรงกลางก็ได้นะคะ ข้อสองนะคะ ใช้ดินนะคะสำหรับ ปลูกแคคตัสหรือว่าปลูกไม้อวบน้ำเท่านั้นนะคะ ไม่ควร ไม่ควรใช้ดินสวนนะคะ ไม่แล้วก็ไม่ควรใช้ดินเพียวๆเนาะหรือว่าทรายเพียวๆหรือว่าขุยมะพร้าวเพียวๆนะคะ เดี๋ยวจะทำให้น้องเนี่ยไม้อวบน้ำของเราเนี่ยเน่าตายได้นะคะอันนี้จะเป็นดินถุงนะคะ ที่ซื้อตามร้านแคคตัสนะคะอ่าอันนี้บีซื้อมานะคะถุงยี่สิบห้าบาทแต่อันนี้บีได้ใช้ไปแล้วด้วยเนาะลักษณะเขาจะผสมมาให้แบบนี้เลยนะคะ อ่า ข้อสามนะคะ เราต้องเลือกต้นไม้ที่สวยแล้วก็ดูสมบูรณ์นะคะ ใบไม่เหลืองไม่มีแมลงนะคะอ่าคล้ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาไปเลี้ยงต่อเนี่ยจะได้ไม่เกิดปัญหาเนาะอ่า อย่างแบบนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาได้ไม่นานนะคะทุกคน อ่าแล้วก็ข้อสี่นะคะ การรดน้ำนะคะ รดเมื่อดินแห้งนะคะ ถ้ามีน้ำขังเนี่ยอย่าลืมรินออกนะคะ หรือว่า ถ้าใครนะคะ ใช้กระถางที่มีถาดรองข้างล่างนะคะ แล้วมันมีน้ำขังอยู่อยู่ที่ถาดรองนะคะ แนะนำนะคะให้เทน้ำที่ถาดรองออกนะคะ อย่าปล่อยน้ำทิ้งไว้อย่างนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้รากของน้องเนี่ย เน่านะคะ การรดน้ำนะคะรดเมื่อดินแห้งนะคะ ถ้ามีน้ำขังเนี่ย ถ้าเราลงไปเนี่ย มันจะทำให้ความชื้นนะคะ อยู่ข้างล่าง แล้วทีนี้จะทำให้น้องเน่าเนาะ ก็คือการรดน้ำเนี่ยจะคล้ายๆกับแคคตัสทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่า จะลด บ่อยหน่อยกว่าแคคตัสนะคะ แสงนะคะ แสงที่ดีเนี่ยควรได้รับแสงขึ้นเป็นช่วงครึ่งวันเช้านะคะ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยหามุมบ้านนะคะ ตรงไหนที่ว่าไม่ให้โดนแดดจัดๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้องเนี่ยผิวไหม้นะคะ แล้วก็ไม่สวยนะคะ หกนะคะ การให้ปุ๋ยนะคะ แต่ละชนิดของปุ๋ยเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่คนที่ซื้อเนาะ แต่โดยทั่วไปเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยนะคะ หลังหนึ่งปีที่ปลูกเนี่ยควรให้ปุ๋ยออสโมคอสนะคะ สิบถึง สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ ต่อสามเดือนนะคะ คือจะให้บ่อยกว่าแคนตัสทั่วไปนิดนึงนะคะ ให้สามเดือนครั้งอะนะคะทุกคน ข้อเจ็ดนะคะ การดูแลแมลงนะคะ เพี้ยแมลงหรือเพี้ยนะคะ ว่าเป็นเพี้ยหรือเปล่าให้เรานะคะ ถ่ายรูป ให้เอามือถือนะคะ ถ่ายรูป แล้วก็ขยายดูนะคะทุกคน ถ้ามีนะคะ อ่า ให้กำจัดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ โดยการนะคะ เอา cotton bud นะคะ จุ่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มาเช็ดตาม เอ่อ ที่มีเพี้ยนะคะ หรือว่ามีแมลงนะคะ อ่า ถ้าสมมติว่ามีเพี้ยตรงนี้แล้วก็เอา cotton bud นะคะ จุ่มแอลกอฮอล์เช็ดเนาะ แล้วก็ข้อแปดนะคะ เราควรหมั่นเด็ดใบที่แห้งกรอบนะคะ ทิ้ง ใบที่แห้งกรอบเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยชื้นนะคะ คือต้องหมั่นเด็ดนิดนึงนะคะ อ่า ใบที่มันแห้งๆนะทุกคน แต่อันนี้ผมยังไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งได้มา ข้อเก้านะคะ หลีกเลี่ยง ต้นไม้ไม่ให้โดนฝนนะคะ เพราะว่านอกจากไม้จะชื้นแล้วเนี่ย เรายังต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนกระถางใหม่อีกนะคะ ไม่ให้โดนฝนนะคะ เอ่อ วางไว้ในที่ที่น้องมีหลังคาเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับ อ่า มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงไม้อวบน้ำนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ จะได้ติดตามนะคะ ว่าบีจะมารีวิว หรือว่าแนะนำแคคตัสสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ